จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นทำให้พวกเรามีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าในขณะนี้ภาครัฐกำลังจะใช้อำนาจเกินความจำเป็นในการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนหรือไม่ เพราะในเอกสารฉบับนี้ครับมีการอ้างถึงการใช้อำนาจภายใต้พรกฉุกเฉิน ซึ่งสิ่งที่พวกเราอยากเรียกร้องครับ สิ่งที่เนื้อหาในเอกสารฉบับนี้ไม่ได้มีการระบุไว้ ก็คืออยากจะให้ทางรัฐบาลครับออกมาให้ความชัดเจนในส่วนที่ว่าใครจะเป็นคณะกรรมการในการกำกับดูแลการใช้ข้อมูลในส่วนนี้ ตลอดจนคณะกรรมการชุดนี้ หรือใครก็ตามที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะเริ่มใช้ระบบติดตามนี้เมื่อสถานการณ์ถึงจุดไหน ตลอดจนจะต้องมีการระบุออกมาเกี่ยวกับระยะเวลาในการจัดเก็บข้อมูล และการนำข้อมูลส่วนนี้ไปบังคับใช้ครับ ว่าจะถูกทำลายทิ้งเมื่อใด ส่วนสุดท้ายครับ พวกเราอยากให้มีการแจ้งเตือนกับประชาชนที่กำลังถูกรัฐติดตามอยู่ อย่างเช่นอาจจะแจ้งเตือนผ่านทาง SMS เพื่อให้พวกเขารู้ตัวครับว่าณขณะนี้รัฐกำลังจะติดตามประวัติการเดินทางของเขาด้วยเหตุแห่งการควบคุมโรค ทุกข้อที่พวกเราเรียกร้องมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ครับ เพื่อต้องการให้เกิดความโปร่งใสในการดำเนินงานจากรัฐบาล เพราะสิ่งนี้ความโปร่งใสนี้จะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนครับ เพราะจากกระแสข่าวที่ผ่านมาเราจะพบได้ว่าแพลตฟอร์มไทยชนะ ยังขาดความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนอยู่ เป็นเหตุจังหวะในช่วงเดียวกันที่รัฐบาลมีการออกมาแถลงข่าวก่อนหน้านี้ว่า มีการเลื่อนการบังคับใช้พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ออกไปอีก 1 ปี ตลอดจนพร้อมๆกับที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับที่ว่าประชาชนได้รับสแปม SMS มาในช่วงเวลาติดๆกัน เดียวกับที่เขามีการสแกน QR code ของไทยชนะ และสุดท้ายครับ จากเอกสารฉบับนี้ที่หลุดออกมาเมื่อวานตามหน้าข่าวของสื่อมวลชนทำให้ในวันนี้พี่น้องประชาชนยังขาดความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลครับ รัฐบาลจะต้องไม่อ้างหรือบังคับให้ประชาชนต้องเลือกระหว่าง Security และ Privacy ครับ เพราะความมั่นคงปลอดภัยโดยรวมของสังคมนั้น จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าขาดความร่วมไม้ร่วมมือกันจากพี่น้องประชาชนและทุกภาคส่วนในสังคม สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐต้องให้ความโปร่งใส และให้ความเชื่อมั่นกับพวกเราทุกคนครับ ว่าข้อมูลและสิทธิส่วนบุคคลของปวงชนชาวไทยทุกคนจะถูกคุ้มครองจากรัฐบาล